ก๋วยเตี๋ยวกู
มันพังอ่ะ
ฉันไม่รู้นะว่านายอยากกินเส้นอะไรแต่ฉันซื้อเส้นเล็กมาทั้งคู่เลย
มันพังอ่ะ
ว้าวเส้นเล็ก
ทานแล้วนะครับ
ขาของแกน่ะมัน broken ไปแล้ว
ขอให้อร่อยนะครับ
ไอ้พวกอวตารไอ้พวกไอ้ emote แบบเนี้ยคนบอกเอ้ย
อ่อยจัง
มี วี อาร์ เหรอ <laughs> นายมี วี อาร์ เออแต่การขยับมันเหมือนจะเป็น วี อาร์ นะ
เฮ้ย นายมี วี อาร์ เหรอ
เฮ้ย
ไม่ได้ นายควรไป
นายมี
วีอาร์ Chat
นายมี วี อาร์ เหรอมีดิ
อ่า
วี อาร์ อะไรอ่ะอ๋อ วี อาร์ Chat ไอ้คนนั้นก็จะอะ
เขาจะนั่งมองพวกเราอีกนานไหมนั่นน่ะ
เขาบอกว่าเขาเป็นคนอังกฤษนะ
นั่นน่ะสิ
อ๋อ English
ใช่เลย
Hello how are you
How are you? I'm from
What are you doing here
<laughs> I'm from China you from อะไรหรอ
You
ว่าตบฟ้า
อ่า
ไปไทยนะอะไรหรอว่าตบฟ้า
เออ สอนภาษาผิดๆให้เขาอย่างเงี้ยแล้วพอเขาไปพูด
น่าจับข่มขืนชิบหาย
อย่าทำร้ายเรา
ถ้ามึงเห็นตอนมันนั่งยองๆแล้วแล้ว
โหดร้ายมาก
ถ้ามึงเห็นตอนมันนั่งยองๆมึงจะไม่อยากข่มขืนมันเลยเว้ย
โอ้นั่นแหละยิงยิงนี่เลย
เรานั่งยองๆไง
ไหนดูสิ <laughs> โอเค
โอเค
Easy ยิงอะไร
ไม่รู้กูโหลดกระสุน
Op four, last operator standing.
โอ้ย เย็ดแม่มึงเล่นคนเดียวเลยไหมน่ะไอ้เหี้ย
มันจะเก็บหมดเลยเหรอ
ไม่ออกเกมหมดเลย เล่นด้วย
คือมันเก็บเอ้าตายแล้ว
อยู่ตรงไหนอะ
ข้างบน
อยู่ไหนวะ
ชั้นบนชั้นสองชั้นสอง
บนหัวกู ไม่เกี่ยว ไอสัตว์เอ้ยกู
อยู่ไหนวะ อยู่ไหน
อยู่ตรงบันไดอยู่ตรงบันไดอยู่ตรงบันไดชั้นสอง
กูไปข้างล่างแล้วเหรอ
ชั้นสอง อะไรนั่นอะเออล็อกไว้ หาเข้าไปดูบันไดหลัง ไงไงเห็นปะเมื่อกี้นั่นอะ ไปไหนแล้ว
ไหนวะ
ขึ้นไปแล้วขึ้นบันไดไปแล้ว
อืมตกใจเพื่อนปะโถ
ตรงนั้นแหละบันไดบันไดมันยิงมันยิงมา เฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่ทางนั้น
เออ
ยิงมาจากไหนวะไอ้เหี้ย ดูกล้องให้
อยู่ข้างบนใกล้ๆได้ยินเสียงเท้า
เพื่อนเล่นกล้องอยู่ น่ะบันไดนั่นแหละมันยังไม่ลงมา บันได
อยู่ไหนอยู่
บันไดตรงนั้นแหละ เฮ้ยนั่งไง
Wait a minute. Who are you?
ยิง
ก็หาเลยว่าอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่
ไอ้
แปะ ก็หาเลย
ไอ้ หาตั้งนานเลยแต่นั่งอยู่นี่เอง รู้ดิอุ้มกู ช่วยด้วยกูโดนอุ้ม
โอ้ยแม่งกูโดน
ไอ้เหี้ยมันไม่ไม่เอากูลงเลยนะไอ้เหี้ยอุ้มกูมาดู ไอ้เหี้ย
เจอแต่เหี้ยอะไรเลย
เฮ้ยไอ้เหี้ยนั่น ไปเร็วๆขึ้นมานอน
ได้ครับจ่า
จัดไป
ไม่ใช่ว่ามันเล่นแค่สองคน
ไป
เอา
เราจะไปล่าไอ
เอามาไปแล้ว
ฮีโร่โง่ๆนั่น
นี่กระบะเลยเพื่อน
เราจะไปล่าฮีโร่หน้าโง่นั่น
ได้เวลาฮีโร่
แต่เวลาวินเล่น
มึงเจอพวกกูแน่
ฮีโร่ออกดีก่อนป่าวะไอ้เหี้ย
มันยังอยู่ยังอยู่หมายสัตว์กูเป็นยูนิฟอร์มแล้วไอ้เหี้ย
เลย
ใครจะมาจับเสือเบสได้วะไอ้สัตว์
ได้เลยขอบคุณละ
ทำทุกอย่างเพื่อ all for one
ไอ้ที่กูพาไปเอาคำโบนั้นน่ะก็ได้ดาบนี้เว้ยทางกู
อย่าไปเล่นในรถ
แบบแบบทำง่ายเหมือนกัน แบบพิกกี้อะได้ดาบสีม่วง
ไหนมันอยู่ไหนเมื่อกี้มันยิงมาละ
ไหนอะ
คืออะไร
ตึกเป้า
มันมันสะเทือนเมื่อกี้ไอ้เหี้ยนั่นมันได้พลังไอรอนแมน
ไม่กูโยนระเบิดเล่น
ไปกูแตะสลายไปแล้วไปเลย
รถไฟปูนปูน
เมื่อกี้กูเจอมัน
ไม่ใช่เรือเหรอ
เมื่อกี้กูเจอมันบนรถไฟอ่ะมันไอ
เออว่ะ กูก็โดดลงมาเจอมันเหมือนกันเนี่ย
โอ้ยกูโดนอืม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 
ไอ้กลางวง ใครวะ target target ไหนวะ ห้องนี้เปล่าวะ
ใช่
เออสวัสดี
อ๋อนี่ไงเงินอยู่นี่
พวกพวกนายเป็นใครกันอย่างนั้นเหรอ
เอ้าอันนี้ยืนนิ่งได้
ใช่บางอันเปลี่ยน อย่าเพิ่งได้ใจไปโคตะอย่ามันอาจจะโผล่ทุกเรื่องไอ้ฮิโร่หน้าโง่นั่น มันต้องมาในเราเฮ้ยเหี้ยนั่นเหลือคนเดียวนะเจอกูมึงเจอกู
มัน
มาแล้ว จำเสียงมันได้นี่แหละเสียงมัน
มีมันมีเจ็ตเฉยๆเปล่า
มัน
Baba Booey.
ยังไง
นี่ไง แม่งบินมาแล้วต่างแม่งคิดว่าเก๋าไอ้
เย็ดแม่ไอ้เหี้ยควย
เก๋า ตัด
อย่าหนีดิเหี้ยมึงคิดว่าเอากูเหรอ
ไอ้สัตว์
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
แม่เอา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 
เย็ดแม่
เอาให้ตายเอาให้ตายเหี้ยลุมลุมลุม
ล้ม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 ดาพิมพ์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 ดา
เอามาตายเวสมันตายเลย
มันมันล้มมันล้มมันล้ม
เอาเอา
อืม
เอา เอามันกด respawn ไปแล้ว
กูหายด้วยนะ
ไอสัตว์
เมื่อกี้
กูโกรธจริงคือกูอยู่ของกูดีๆมึงก็มายิงคือตอนนั้นน่ะกูไม่ไม่ได้ปล้นอะไรนะกูแค่ขับไอ้นี่ขึ้นไปหาไอ้นอนบนรถไฟมันระเบิดใส่กู
เอ้ย
มันฮีโร่ปะวะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแต่กูไม่ทำอะไรไงคือทุกคนออกมา
ก็มึงเป็นโจรชื่อมันก็เขียนอยู่ว่าโจรไอ้เหี้ย
ได้เลยกูจะเป็นโจรให้มึงจะสมกับเป็นโจร ก็กดคลิกสัก กดคลิกที่เลขสองอ่ะ
โอเค
เอาละ เรามาเจอกันสักทีนะ K เค เอ็ม บี หนึ่งหนึ่งสอง จี หนึ่งหนึ่งสอง จี
ได้เลย S F W ทู ไฟ T เซเว่น
เอาละฉันเริ่มก่อน ฮ่าไปเลยทหารของฉัน
เดินของฉันเดินไปที่มุมซ้าย
เดินที่มุมซ้ายด้วยซ้ายของมึง
<laughs> จังหวะนี้แหละเดินไปตรงนั้นเลย
โอ้เก่งจริงนี่เดี๋ยวตรงนั้นดิ ป่านะ กูจะเข้าทางนั้นอยู่แท้ๆ
จังหวะนี้แหละแทรกกลาง
โหมันเล่นแผนแทรกซึมไปดักมัน
แปะ
มันเดินตัวไหนอ๋อ
<laughs>
เอาละตอนนี้ใช้แผน assassin
เดิน
ฮ่าฮ่ามันกินเฉียงด้วยว่ะไอสัตว์
<laughs>
เชื่อเดินไม่ได้งั้นก็ดัก แค่นายเดินแล้วก็จะมีมิตรสายของนายตาย ไอเชนี่ <laughs> เดี๋ยวก่อนนะ ใช่สิ เฮ้ย
จังหวะนี้แหละ กินฉันสิ
ได้เลยงำ
งำ
ขอบคุณที่เปิดทางให้ฮ่าฮ่า
จังหวะนี้แหละ เดินไปเลย
ไร้ประโยชน์น่ะมันกำลังจะเข้าฮอตแล้วมันจะกินตัวนั้นด้วยแล้วกินอีกตัวหนึ่งด้วยโอ้ยเหี้ยเอ้ย แปลงร่างเป็นฮอต
มันบังคับกินกู อืม
ฉันไม่ได้บังคับเลยนะอยากจะกินก็กินสิ
แม่งบังคับกิน
จริงเหรอเออไอ้เหี้ยมันบังคับกินไอ้สัส
เออ
บ้าจริงไอ้เกมบ้าดิ
บังคับกินแมน
นายคิดอะไรอยู่นะฮะ เค เอ็ม บี หนึ่งหนึ่งสอง จี
เอาเดี๋ยวไว้ก่อน
เอาละ เข้าประจำที่ ไม่มีที่ไปแล้วมาตรงนี้ก็ได้ นายจะต้องแพ้ฉันอย่างแน่นอน เค เอ็ม บี หนึ่งหนึ่งสอง จี
เดินไปตรงมุมนั้นเลยฉันรู้ว่านายทำได้
ไม่เลวเนี่ย แต่ว่าฉัน ฉันไปไหนดี เอางี้แล้วกัน <laughs> ไม่ว่าเราจะเดินไปไหนจะมีคนตายเสมอแค่นอน แค่เก้า
เป็นไปดังกลอุบาย
บ้าเลย แม่งมาครับแดกไอ้เหี้ยน่าเบื่อ
ใช่มันบังคับมึงแดก เอาล่ะได้เวลาเปิดฮอตของนายแล้วล่ะ
ไม่อะ เดินสิ เดินเลย
อืม เอางี้แล้วกัน
กวนตีนนะ
<laughs>
กูรู้แผนของมึง มึงจะเดินมาปิด แล้วเอาไอ้เหี้ยนั้นไปเข้าฮอตอย่างสบายๆ
ใช่ ก็มาทำได้แค่นั้นนี่นะ
งั้นเรามาดูกันว่าใครจะเข้าฮอตก่อนกัน
<laughs>
ทหารของมึงนั้นใหม่นะมาเข้าฮอตก่อน
คำตอบก็คือฉันคนนี้ยังไงล่ะ
แปะ
<laughs>
นายดูนายคงคิดว่าน่าจะหลอกให้ฉันไปกินได้ แต่ไม่ ฉันจะเล่นแผนนี้จนมันตาย
เอ่อ นี่แล้วกัน
โอ้โห นี่แล้วกัน
นี่แล้วกัน เก้าเล็กเพียงหนึ่งเก้า
เก้าอันยิ่งใหญ่ของมนุษยชาติ ไป มันทำไม่ได้
<laughs> อะไรวะ
กูมองออกแล้ว
นี่แล้วกัน
มัน
มองอะไรอะกูไม่เห็นได้คิดอะไรเลย
มันทำไม่ได้ มันทำไม่ได้ มันติดตัวนั้นอยู่
นี่แล้วกัน อืม
คิดซี่ เค เอ็ม บี ไอเย็ดแม่
<laughs>
ไม่เลว ฉันจะส่งทหารของฉันไปบุกในรังของนาย และสร้างฮอตอีกตัวหนึ่ง เพื่อจะเปิด combo ultimate สังหารทหารนายไปทีละคนทีละคน และนายก็จะสัมผัสถึงความพ่ายแพ้ ถือว่าเป็น ทางเลือกที่ไม่เร็วเลยนะ บังคับแดกอีกแล้วเหรอ
เออบังคับแดกไงจะเหลือเหี้ยอะไร
บังคับตัวอะไรแดกวะ
ฮอตมึงอะ
ประเด็นคือมันขึ้นช่องว่าให้กูแดกช่องที่อยู่ข้างหลังตัวฮอตมึง กูก็เลยแบบ แดกตัวไหนวะ
อีกอย่างวะ ฉันกำลังจะพ่ายแพ้อย่างนั้นเหรอ เป็นไปไม่ได้
นาย นายต้องไปแพ้กับฉันนั่นละ เค เอ็ม บี หนึ่งหนึ่งสอง จี เจอกับฉัน เอส ดับเบิลยู เอช เอฟ ดับเบิลยู สองห้า สองห้าสามเจ็ด จี
ไอ้เหี้ยนี่
The champion is เอส เอฟ ดับเบิลยู three five three seven three เฮียมัน two ไม่ ทหาร นายทำไม่ดีแล้ว การตายของนายจะสังเวยชีวิตให้กับ คนที่ให้กำเนิดฮอตคนใหม่ และเกมมันก็จะตันเว้ย ถ้าถ้าเกิดเกิดสถานการณ์เกมตันเขานับจำนวนฮอตเขานับจำนวนที่เยอะสุดใช่ไหม
เหี้ยเอ้ย ไม่รู้
เอาละ จงออกมา ฮอส
เป็นไปตามกุศโลบาย
บาคานา แต่มันมันกินสองตัวใช่ไหมวะ
สองตัว
กินฮอตสองตัวเลย
ตัวเดียวดิ
ฮะ
แล้วก็เราก็เดินฮอตตลอดไปเลยไง
เออเล่นแต่ฮอต นายก็จะไม่ได้มีทางได้สัมผัสฮอตแล้วนะทหารนายก็ได้แต่ยืนมองข้างหน้าที่เป็นทางสำเร็จแต่ไม่สามารถไปได้ แต่ว่ามันมีทางอยู่ ถ้านายขยับตัวเดียวนายก็จะพ่ายแพ้ทันที
อะไร อืม
เฮ้ยยังไงล่ะมึงไม่แพ้หรอก ไอ้เหี้ย จะกินฉันเหรอ ไม่ ฉันล้อมทหารนายไปแล้ว
เดินกลับหลังนะไม่ได้
เออเดินกำลังจะเดินไปไหนทะลุออกไปนู่นนะ ตาต่อตาฟันต่อฟันไปเลยทหารสองตัวนะมึงไม่ขยับสองตัวนั้นนะแม่งก็ไม่ชนะหรอกเว้ยเอาจริงๆมันไม่มีคนไม่ไม่มีผลไปชนะหรอกถ้าเวลาหมดตัวกูเยอะกว่าไอ้ที่ไม่ตัวเท่ากันอีกไอ้สัตว์
เอากันโอ้ย
มันจะชนะยังไงวะ
คิดสิ
เพราะมึงไม่คิดไงไอ้เหี้ยมึงเลยบอกให้กูคิด แล้วกูก็จะล่นเวลาเพราะเวลามึงกำลังจะหมดกูชนะด้วยเวลาที่ของกูที่เยอะกว่าด้วยการเดินแค่เนี้ย
อืม
เวลาของ
น่าสนใจ
เวลาของมึงใกล้หมดแล้ว กูก็แค่เดินภายในไม่กี่วิเว้ย มึงใช้เวลาคิด ทั้งหมดหนึ่งวินาทีอย่างนั้นเหรออะ อยากกินอย่างนั้นเหรอ แม่งบังคับแดกอะไรอีกอะ โอ้ไอเย็ดแม่ไอเหี้ยไม่น่าขยับเลย <laughs> ไม่เป็นไรเว้ย กูจะส่งไอ้ที่นี่
ไปส่งต่อได้บอกว่าเอาไม่ได้เหรอ
มึงจะเข้าฮอตแล้วกินต่อไม่ได้ไอ้เหี้ยมันโกง
ไม่ได้แย่จัง
ไม่ได้ไม่ได้ กูให้จูห่วยอย่างเงี้ย กูให้จูมึงอยู่อย่างเงี้ยแล้วเจ้าเข้าฮอตกูกำเนิด
แล้วล่ะ
กูก็จะกำเนิดฮอตตัวใหม่ แล้วไงวะกูแค่ขยับตัวนี้ไปอ่ะเข้ามา
<laughs> เออ
กูแค่จะกำเนิดฮอตตัวใหม่ไป
นี่แล้วกัน
อะไรกันเกมเซตอย่างนั้นนะ
อ่ะอ๋อ
กินสิกูจะชนะมึงด้วยฮอตเพียงแค่ตัวเดียว
ไว้นี่แล้วกัน
ฮ่าฮ่า แล้วมึงก็ใช้กูดูไปให้กูแดกฮอตอีกตัวหนึ่งแล้วก็ให้กูแดกตัวนั้นสินะไม่มีทาง กูจะเล่นหลบมุมงี้ไปเรื่อยๆอ่ะ
อ๋อ อ๋อเดินไม่ได้ทำไมกัน อ๋อกูเดินผิดช่อง <laughs> ถึงเดินไม่ได้
น่าแปลกใจยิ่งนัก กูไม่หลงกลมึงหรอก อีกเจ็ดวิมึงก็จะแพ้กูแล้วพัทรพงศ์ศรีสันแพง
อย่างงั้นเนี่ย
ดูเออตัวกูน้อยกว่านี่หว่ามันแพ้มันนับผลไปชนะด้วยอะไร
อย่ามาถามกูสิ เป็นไปตามกลอุบายของฉันแล้วล่ะ
อ๋อ หนึ่งวิหมดเวลาแล้วไอ้โง่
เหี้ย
<laughs>
เหี้ย โคตร
ท่านเป็นฝ่ายชนะ หนึ่งวินาทีผ่านไปแล้ว
เหี้ยอะไรเนี่ยเหี้ยอะไรเนี่ย
ถ้าชนะด้วยลูกน้องไม่ได้ก็ชนะด้วยเวลายังไงล่ะ
เกมกระจอก เกมกระจอก